เมื่อยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวปากีสถาน ตะลุยกิน ตะลุยเที่ยวกรุงเทพ รีวิวร้านอาหารฮาลาล ช้อปปิ้ง และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในกรุงเทพ จนมีชาวปากีสถานมาตั้งคำถามว่า ทำไมฉันเพิ่งได้เห็นมุมแบบนี้เกี่ยวกับประเทศไทย เขาไปที่ไหนบ้าง และชาวต่างชาติพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่มีความน่าสนใจ ซึ่งไม่บ่อยครั้งนักที่เราจะเห็นยูทูบเบอร์ชาวปากีสถานได้เข้ามาถ่ายทำเรื่องราวในประเทศไทย โดยยูทูบเบอร์ท่านดังกล่าวเขามีชื่อว่า Rena Hamza Saif โดยคอนเทนต์ต่างๆของคุณราน่านะครับ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหาร โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารฮาลาล ซึ่งเราอาจจะเรียกได้ว่าคุณราน่าเป็นมาร์ควีนเวอร์ชันปากีสถาน และเป็นเวอร์ชันอาหารฮาลาลก็คงจะไม่ผิดนัก โดยประเด็นใน YouTube ที่น่าสนใจก็คือ ชาวปากีสถานหลายท่านก็รู้สึกประหลาดใจ เกี่ยวกับมุมมองที่วิดีโอนี้ได้นำเสนอภาพพจน์ของกรุงเทพ ซึ่งก่อนหน้านี้ชาวปากีสถานอาจจะได้รับข้อมูลของกรุงเทพหรือว่าประเทศไทยในลักษณะแบบอื่น ซึ่งเพื่อนๆจะสามารถฟังได้ในคอมเมนต์ที่จะได้รับฟังกันต่อไปนะครับ ซึ่งหลังจากที่ชาวปากีสถานได้เห็นประเทศไทยผ่านมุมมองของคุณราน่า พวกเขาก็มีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปไม่น้อยเลยทีเดียว โดยในวิดีโอนะครับ คุณราน่าและเพื่อนๆได้เดินทางมายังกรุงเทพเพื่อเริ่มต้นท่องเที่ยวประเทศไทย โดยเมื่อพวกเขามาถึงกรุงเทพแล้ว เขาได้บอกว่าที่นี่สะอาดแล้วก็มีตึกสูงเยอะ แล้วก็บอกว่าอากาศที่นี่เหมือนกับที่ปากีสถาน นอกจากนี้ที่นี่ยังมีนักท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็มีผู้คนมากมาย ซึ่งคุณจะรู้สึกได้ทันทีหลังจากที่เดินออกจากโรงแรม นอกจากนี้เขายังบอกด้วยว่าเขารู้สึกตื่นเต้นที่ได้มาประเทศไทย แล้วที่นี่ค่อนข้างจะหาอาหารฮาลาลรับประทานได้ค่อนข้างยาก โดยคุณราน่าและเพื่อนๆหลังจากมาถึงก็ได้ไปชิมร้านอาหารที่แกบอกว่าเป็นร้านอาหารฮาลาลที่มีชื่อเสียง นั่นก็คือร้านที่มีชื่อว่าอุสมาน ซึ่งอยู่แถวแถวสุขุมวิท ซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้ลองชิมต้มยำกุ้งแล้วก็ส้มตำนะครับ โดยเขาบอกว่าเมื่อคุณค้นหาอะไรที่เกี่ยวกับอาหารในประเทศไทย สิ่งนี้มันก็จะแสดงขึ้น นอกจากนี้คุณราน่าและเพื่อนๆยังได้ไปเดินชิมอาหารข้างทางแถวเยาวราช แล้วก็รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา ไปเอเชียทีค ตึกมหานคร ซึ่งสำหรับความคิดเห็นจากชาวปากีสถานก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับชาวปากีสถานที่อาจจะยังไม่เคยเห็นและยังไม่รู้จักกับประเทศไทยมากนัก เดี๋ยวเราไปลองฟังกันสักนิดนะครับว่าความคิดเห็นของชาวปากีสถานและรวมถึงบางส่วนที่เป็นชาวต่างชาติพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกับประเทศไทยกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกครับ ท่านนี้เขาบอกว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ขอขอบคุณสำหรับเรื่องราวนี้เพราะว่าเรากำลังวางแผนเดินทางไปประเทศไทยเช่นเดียวกันวิดีโอของคุณช่วยเราได้มาก ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่เป็นวิดีโอที่หาดูได้ยาก ฉันเคยเห็นประเทศไทยด้วยสภาพของผู้หญิงที่ยืนบนท้องถนนที่เต็มไปด้วยแสงไฟ พวกเขามักจะถูกพูดถึงในทางที่ผิดสิ่งเหล่านั้นมันกีดกันความงามและความรุ่งเรืองของวัฒนธรรม ราน่าสิ่งนี้มันน่าดูมาก ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันสิ่งนี้ฉันและสามีจะไปที่นั่น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ได้ดูวิดีโอของคุณแล้วหวังว่าพวกคุณจะแสดงถึงอาหารข้างทางที่เป็นฮาลาลในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไป ฉันไปที่กรุงเทพประเทศไทยเมื่อฉันอายุแปดขวบ ผู้คนที่นั่นถ่อมตัวและมีความน่ารัก เราอาศัยอยู่ที่นั่นสองปีเพราะพ่อของผมทำงานในกรุงเทพ ได้โปรดไปที่สวนสยามและอย่าลืมกินต้มยำต้มยำคือความภาคภูมิใจของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ เรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยและนี่ก็เป็นวิดีโอที่ดีที่สุดที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทย มันชัดเจนและเปลี่ยนความคิดเห็นทั้งหมดที่เกี่ยวกับประเทศไทย ราน่าผมต้องให้เครดิตกับคุณ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป หลังจากพิธีฮัจญ์ฉันเดินทางไปที่กรุงเทพ ใช่แล้วตอนนี้กรุงเทพดูสะอาดมาก ฉันได้เห็นการเติบโตของประเทศนี้จากความยากจนสู่เมืองที่ทันสมัย การคมนาคมขนส่งก็ดีมากในชั่วโมงเร่งด่วน ตลาดกลางคืนเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการช้อปปิ้งในราคาประหยัด และชายหาดของไทยก็มีความผ่อนคลาย ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันเริ่มดูวิดีโอนี้และหลังจากนั้นฉันก็รู้สึกคลั่งไคล้ประเทศไทย มันคือเรื่องของอาหาร เรื่องของผู้คนและเรื่องของวัฒนธรรม โอ้ฉันอยากไปที่นั่นจริงๆและฉันก็ตั้งใจว่าจะไปจริงๆด้วยได้โปรดอวยพรให้ฉันได้ไปที่นั่น ความคิดเห็นต่อไป นอกจากสุขุมวิทแล้วยังมีย่านของชาวอาหรับที่คุณจะได้พบกับอาหารฮาลาลและรู้สึกเพลิดเพลินไปกับวิดีโอของคุณและผมคิดถึงประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไป สุดยอดมันเป็นอะไรที่สวยงามมากอยากจะไปเที่ยวกรุงเทพโดยเฉพาะเมื่อรู้ว่าที่นั่นมีอาหารฮาลาลที่ไหนบ้างขอบคุณมากสำหรับการแบ่งปัน ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ เคยไปที่นั่นเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ชีวิตกลางคืนในกรุงเทพนั้นมันน่าทึ่งมาก แนะนำให้คุณลองนวดแผนไทยมันดีที่สุดในโลก ความคิดเห็นต่อไป เค เอฟ ซี ในประเทศไทยก็มีฮาลาลนะคุณสามารถสอบถามพวกเขาได้ ความคิดเห็นต่อไปครับ คุณอย่าลืมไปเที่ยวเชียงใหม่หนองคายขอนแก่นน่านแล้วก็อยุธยาด้วย คุณควรจะใช้ Grab แทนแท็กซี่แล้วคุณควรจะลองเดินทางด้วยรถตู้หรือว่ารถโดยสารประจำทางด้วย ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขียนไว้สั้นๆนะครับว่า ฉันเพิ่งกลับมาจากประเทศไทยและฉันก็คิดถึงที่นั่นแล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ ร้านบางกอกเทเลอร์ของพี่น้องชาวซิกส์ที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงขายอาหารอินเดียและปากีสถานที่อร่อยมาก แต่ว่าใช่ที่นั่นมันค่อนข้างจะหายากสำหรับอาหารฮาลาล ภายในห้างสรรพสินค้าคุณสามารถกินข้าวผัดกุ้งและรวมถึงผลไม้สดมากมายได้ คิดถึงการเยี่ยมชมเมืองเก่าของกรุงเทพ ความคิดเห็นต่อไป ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพได้โปรดลองชิมข้าวซอยมันอร่อยจริงๆและอย่าลืมลองชิมต้มยำด้วยมันอร่อยมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ ประเทศไทยไม่ใช่จุดหมายปลายทางสำหรับบล็อกทางด้านอาหารแต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับชาวต่างชาติสำหรับกิจกรรมทุกประเภทและแหล่งช้อปปิ้งที่ดี ทุกๆอาหารเต็มไปด้วยพริก ฉันชอบมัสยิดที่นั่นและรวมถึงถนนที่สะอาดและเขียวขจี ความคิดเห็นต่อไปครับ ซึ่งความคิดเห็นนี้แอดมินก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคนประเทศอะไรนะครับเขาบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าสีหน้าของคุณดูน่าสนใจเมื่อคุณไม่สามารถสั่งอาหารได้แต่โชคดีที่คุณสามารถกินอาหารที่แผงขายนั้นได้ น่าสนใจแต่ผมคิดว่าทริปทั่วไทยของคุณนั้นอาจจะกินเวลาไม่ยาวนาน ถ้าคุณต้องการชิมอาหารต่างประเทศผมคิดว่าคุณควรไปมาเลเซียหรือว่าอินโดนีเซียจะดีกว่า ความคิดเห็นต่อไปครับ โอ้พระเจ้าคุณอยู่ในประเทศสุดโปรดของผมผมรักประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไป วิดีโอของคุณยอดเยี่ยมแต่ว่าทำไมคุณไม่ค่อยโชว์สถานที่ดังๆของเมืองไทยบ้างล่ะมันน่าจะสนุกกว่านี้นะ ความคิดเห็นต่อไปครับ แม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางคืนสวย ล่องเรือสำราญยามค่ำคืนพร้อมกับอาหารทะเลชั้นดี อย่าลืมชมตลาดน้ำ ท่องเที่ยวถนนในภูเก็ต สวนนงนุช และเกาะเจมส์บอนด์ ความคิดเห็นต่อไปครับ กัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีกว่ากรุงเทพในเรื่องของตัวเลือกของอาหาร ความคิดเห็นต่อไป อยากให้คุณลองชิมผลไม้เมืองร้อน เช่น มังคุด ทุเรียน แล้วคุณจะชอบมัน แล้วอย่าลืมลองร้านอาหารเลบานอน และร้านอาหารอินเดียในกรุงเทพด้วย นอกจากนี้คุณควรสำรวจและท่องเที่ยวภูเก็ต ภูเก็ตเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับเด็กๆของคุณด้วยกิจกรรมทางน้ำและเกาะต่างๆ โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันอีกสักสามความคิดเห็นนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ได้โปรดมาที่อินโดนีเซียด้วย ความคิดเห็นต่อไป สมุยเป็นสถานที่ที่สวยงาม มีตัวเลือกอาหารฮาลาลมากมายในเกาะสมุย แต่ว่าพวกเราส่วนใหญ่เลือกทานอาหารตุรกี มาปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นนี้ครับ ผมเคยไปเมืองไทยมาแล้ว และพบว่าร้านอาหารอินเดียมีอยู่เยอะทีเดียว ทำไมคุณไม่ลองไปชิมดูบ้างล่ะ คุณจะพบกับอาหารฮาลาลมากมายอย่างแน่นอน ครับผมและนั่นก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งจากความคิดเห็นจำนวนมากมายของชาวปากีสถาน ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อมุมมองที่มีต่อประเทศไทยนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับ Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ